สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SphinxDIY-Story นะคะ สำหรับวันนี้นะเราจะมาสร้างตัวละครหลักที่จะใช้ในการเทสบ้านที่เราสร้างในซิมนะคะ สำหรับปณิธานนะ ตอนเนี้ยเราเลือกเป็นเศรษฐีรวยเลิศนะคะ ซึ่งแบบอยากให้ตัวละครนี้คือแบบร่ำรวยเลย เชี่ยวชาญแบบทุกธุรกิจที่ทำหรือทุกอาชีพที่ทำเลยนะคะ ตัวละครพวกเนี้ย ตัวเนี้ยจะอ้างอิงมาจากตัวจริงของเรานะ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างสีที่ชอบเนี่ยค่ะ จะมีสีขาวชมพูฟ้าม่วงเขียว แต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นสีพาสเทลนะ เราเป็นคนที่ชอบสีพาสเทลมากๆเลย ส่วนอุปนิสัยที่ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะมีความอัจฉริยะ มีความคิดสร้างสรรค์ รักงานศิลป์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าสไตล์การแต่งตัวของแต่ละวันกันนะคะ นี่สำหรับอันแรกเป็นอะไรนะ ชุด ชุดที่ใส่ประจำวันใช่ไหม ก็จะเป็นชุดนี้ ออกเป็นสีเขียวเขียวมิ้นมิ้นหน่อย เขียวมิ้นพาสเทลแบบนี้ ใส่กระโปรงหวานหวานน่ารัก ต่อไปจะเป็น เขาเรียกอะไร ชุดทางการใช่ไหมคะ ชุดทางการเราก็จะใส่เป็นสีเหลืองเหลือง เหลืองพาสเทล ไม่รู้ดิเวลาแต่งตัวละครในเนี้ยเราชอบใส่เป็นชุดเดรสมากกว่าที่จะแยกเป็นเสื้อกระโปรงหรือเสื้อกางเกงมากกว่า อันนี้จะเป็นชุดออกกำลังกายนะคะ เอาไปทางโทนม่วงเลย มันน่าจะมีม่วงพาสเทลเนาะ แต่มันมีแต่สีม่วงนี้เราก็เลยใส่ม่วงนี้เข้าไป ต่อไปเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนแบบว่าบิวนิดนึงนะ ชอบรองเท้ารองเท้ากระต่ายน่ารัก อันนี้เป็นชุดปาร์ตี้ ดูแบบแบ๊วๆเด็กๆนิดนึง ใส่เอี้ยม เอี้ยมกระโปรงยีน น่ารักมากเลยอะต่อไปเป็นชุดว่ายน้ำ ชอบ ชอบชุดนี้มาก แต่ชีวิตจริงไม่กล้าใส่นะจ๊ะ ไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำเลย เป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยจ้ะ ต่อไปเป็นชุดหน้าร้อนนะคะ ชุดหน้าร้อนก็จะแบบชิลๆสบายๆ เว้าแขนขาสั้นเนี่ย ชิลๆเลย ต่อไปก็เป็นชุดหน้าหนาว นี่หน้าหนาวก็เหมือนชุดแรกที่โชว์เลยค่ะ โอเค การแต่งตัวก็จะประมาณนี้ ถ้ายังไงก็ขอฝากตัวละครซิมตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ชื่อตัวละครว่า SphinxSweety นะ Sphinx ก็คือมาจากชื่อเราเองเนี่ยแหละ ส่วน Sweetie ก็จะเป็นชื่อที่เราใช้พ่วงชื่อเรามาตลอด ตั้งแต่เด็กๆละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน แต่รู้สึกแบบเออมันก็เข้ากันดีเนาะ SphinxSweety อะไรเงี้ย โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ